ก็เช่นเคยในช่วงประวัติศาสตร์น่ารู้นะครับ ในระหว่างยกพลขึ้นบนในวันดีเดย์ท่ามกลางห่ากระสุนปืนและระเบิดทำลายล้าง เสียงปี่สกอตก้องกังวานปลุกใจทหารฝ่ายสัมพันธมิตรที่กำลังบุกวิ่งบุกขึ้นชายหาดแคว้นนอร์มองดีประเทศฝรั่งเศส ซึ่งการยกพลขึ้นบกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามสมัยใหม่และกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามโลกครั้งที่สอง พลทหารบิล มิลลิน ทหารในกองทัพอังกฤษได้ร่วมยกพลขึ้นบกบริเวณหาดซอสในเช้าวันดีเดย์ เขาได้รับหน้าที่แตกต่างจากทหารคนอื่น โดยทำหน้าที่เป่าปี่สกอตปลุกใจเพื่อทหารให้ฮึกเหิม และกล้าวิ่งฝ่าดงกระสุนปืนของทหารเยอรมันที่กำลังยิงสกัดกั้น กองทัพอังกฤษเคยใช้เสียงปี่สกอตปลุกใจทหารในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและถูกนำมาใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง วีรกรรมของพลทหารบิล มิลลินได้รับการยกย่อง และกลายเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของวันดีเดย์เพื่อสดุดีเพื่อนทหารที่ร่วมต่อสู้และเสียชีวิตในเช้าวันดีเดย์ ประวัติพลทหารบิล มิลลิน พลทหารบิล มิลลิน หรือวิลเลียม บิล มิลลิน เกิดและเติบโตในเมืองกลาสโกว์ ประเทศสกอตแลนด์ มีพ่อเป็นชาวแคนาดา ชาวประเทศแคนาดาที่ย้ายเข้ามาเป็นตำรวจในประเทศสกอตแลนด์ บิล มิลลินเข้าร่วมกองกำลังป้องกันดินแดนที่เมืองฟอร์ตวิลเลียม ก่อนรับการฝึกเป็นหน่วยคอมมานโดสังกัดคอมมานโดที่ สิบห้า มีลอร์ดโรเบิร์ตเป็นผู้บังคับบัญชา สังกัดหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่หนึ่ง เกิดอะไรขึ้นในวันดีเดย์ วันดีเดย์ การยกพลขึ้นบกครั้งใหญ่ของทหารฝ่ายสัมพันธมิตร สหรัฐอเมริกา อังกฤษ แคนาดา ตลอดแนวชายฝั่งชายหาดของแคว้นนอร์มองดีประเทศฝรั่งเศส จึงใช้ชื่อปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ด กองกำลังผสมทหารเรือ ทหารอากาศ ทหารบกจำนวนมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน นาย เรือรบกว่า เจ็ดพัน ลำ ในตอนเช้ามืดของวันที่ หก มิถุนายน หนึ่งเก้าสี่สี่ ก่อนหน้าการบุกในตอนเช้า ปฏิบัติการเริ่มตั้งแต่ช่วงกลางดึก โดยทหารรบพิเศษทำหน้าที่ชี้เป้าไฟสัญญาณ ตามด้วยทหารหน่วยพลร่มสหรัฐกระโดดลงบนเมืองแซง แซงแมร์ และเอกลิส ทหารร่มพลอังกฤษ ทหารพลร่มของอังกฤษกระโดดร่มลงบนเมืองลองวิลเพื่อยึดสะพานและจุดยุทธศาสตร์ บริเวณชายหาดแคว้นนอร์มองดี ฝ่ายสัมพันธมิตรแบ่งพื้นที่ชายหาดออกเป็นห้าส่วน ใช้รหัสเรียกตามลำดับคือ ยูทาห์ โอมาฮา โก จูโน และซอส ยกพลขึ้นบกพร้อมกันท่ามกลางคลื่นลมและพายุฝนกระหน่ำอย่างรุนแรง จนทำให้ยานรบสะเทินน้ำสะเทินบกของกองทัพสหรัฐบริเวณหาดยูทาห์จมลงทะเลไปเกือบทั้งหมด ส่งผลให้บริเวณหาดยูทาห์ฐานสหรัฐขาดกำลังยิงสนับสนุนจากยานรบ สะเทินน้ำสะเทินบกจนทหารราบเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก การยกพลขึ้นบกบริเวณหาดซอส การยกพลการรบบริเวณหาดซอสพื้นที่สู้รบของที่พลทหารบินมิลินเข้าร่วมปฏิบัติการภารกิจเป็นไปอย่างดุเดือด ทหารอังกฤษ ฝรั่งเศส โปแลนด์ นอร์เวย์ ใช้กำลังพลประมาณ สามหมื่น นาย รถถังประมาณ สองร้อย คัน เข้าต่อสู้กับกองทัพที่ แปด กองทหารราบที่ เจ็ดหนึ่งหก ของกองทัพนาซีเยอรมัน แม้ว่าการสู้รบจะเป็นไปอย่างดุเดือด แต่กองทัพนาซีเยอรมันวางกำลังทหารบริเวณชายหาดซอสเพียงแค่ประมาณหมื่นนาย รถถังร้อยกว่าคัน เนื่องจากกองทัพนาซีเยอรมันต้องปะทะบนแผ่นดินใหญ่มากกว่าการต่อสู้ชี้ขาดกันบนชายหาด การรบบริเวณหาดซอสทหารฝ่ายพันธมิตรเสียชีวิตประมาณ หกร้อยแปดสิบสาม นาย ส่วนพลทหารบินมิลินรอดชีวิตและยังสู้รบต่อจนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง พลทหารบินมิลินหรือไพเพอร์บิน หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง พลทหารบินมิลินเดินทางกลับอังกฤษและใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นก่อนเสียชีวิตลงในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันสิบ ขณะมีอายุได้ แปดสิบแปด ปี วีรกรรมของเขายังคงอยู่ตลอดไป พลทหารบินมิลินกลายเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง เมื่อมีการกล่าวถึงวันดีเดย์ ไม่ใช่ฐานะบุคคลหนึ่ง แต่เป็นเสมือนตัวแทนเพื่อทหารร่วมรบทุกคนที่ต่อสู้เพื่อเสรีภาพในวันดีเดย์ รัฐบาลฝรั่งเศสได้สร้างอนุสาวรีย์พลทหารบินมิลิน ยืนเป่าปี่สกอตไว้ในบริเวณหาดซอส เพื่อรำลึกถึงทหารฝ่ายสัมพันธมิตรทุกคนที่ร่วมต่อสู้ ปลดปล่อยฝรั่งเศสในเช้าวันที่ หก มิถุนายน หนึ่งเก้าสี่สี่ โดยจะมีพิธีรำลึกด้วยการเป่าปี่สกอตในทุกๆวันที่ หก มิถุนายนอย่างสมเกียรติ เรื่องราวของพลทหารบินมิลิน ถูกนำมาถ่ายทอดเป็นฉากหนึ่งในภาพยนตร์เรื่อง The Longest Day เนื้อเรื่องเกี่ยวกับการยกพลขึ้นบกในวันดีเดย์ นอกจากนี้สำนักข่าว บี บี ซี อังกฤษยังเคยทำสารคดีสั้นเกี่ยวกับเรื่องราวของเขา ปัจจุบันชุดเครื่องแบบของพลทหารบินมิลินถูกนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ ดอลวิช มิวเซียม ในเมืองเดวอนของประเทศอังกฤษ เรื่องราวของพลทหารบินมิลินยังคงถูกนำไปถ่ายทอดเพลงเป็นเพลงในเวอร์ชันต่างๆ ในปี สองพันสิบสอง เช่น วงร็อกชื่อ The Real McKenzie ประเทศแคนาดา นำไปแต่งเป็นเพลง My Head Is Filled with Music และในปีเดียวกันวงดนตรีอังกฤษหรือ Polly Dog Hogan นำมาแต่งเป็นเพลง Thunderbird Train ในปี สองพันสิบสี่ วงร็อก The Black Tartan Clan ประเทศเบลเยียม นำมาแต่งเป็นเพลงชื่อ Pepper Bill ส่วนวันนี้ในช่วงประวัติศาสตร์น่ารู้คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามการชมและผมสวัสดีครับ